ในข้อที่สี่นะครับนะ สามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า มีส่วนสูงนะครับ เส้นสูงนี้นะครับ เท่ากับ สามสิบหน่วยนะครับ เส้นสูง เส้นสูงเนี่ยปกติก็ใช้เป็นตัว h นะ เท่ากับสามสิบหน่วย ปกติ ตัวสูตรที่ใช้คำนวณค่า h หรือความสูงก็คือรูทสามส่วนสอง a นะครับ เมื่อ a เป็นความยาวด้านนะครับ เนี่ย ตอนนี้ความยาวด้านเป็น a เป็น a ความยาวด้านเป็น a ครับ อ่ะ ฉะนั้นเราก็เอาเงื่อนไขที่เขาให้มานะครับ ความสูง ของตัวสามเหลี่ยม ก็คือตัว h เนี่ยนะครับ ตอนนี้เท่ากับสามสิบ แทนตัวสูตรของมันลงไปรูทสามส่วนสองคูณ a ความสูงก็คือใช้สูตรนี้นะครับรูทสามส่วนสองคูณ a เวลานี้มีค่าเท่ากับสามสิบ เพราะฉะนั้น a จึงเท่ากับ สามสิบ เราก็ต้องย้ายเทอมนี้ อยู่ฝั่งนี้คูณด้วยรูทสามส่วนสอง ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะมาคูณด้วยสองส่วนรูทสาม อ่ะโอเคนะครับ มาดูวิธีการการ แก้ว่าจะแก้ยังไงนะครับมาดู วิธีหนึ่งเราก็ทำแบบนี้ครับเนื่องจากว่า รูทสามกับรูทสามเนี่ยคูณกันแล้วมันกลายเป็นสาม รูทสาม ก็คือกลนที่สองของสามหมายถึงถ้ามันคูณกันสองตัวมันจะได้ออกมาเป็นสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเขียนสามเนี่ยกลับไปเป็นรูทสามคือรูทสามได้ แล้วเราเอาสามมาจากไหนล่ะเราเอาสามมาจากในสามสิบเนี่ย อันนี้คือสามสิบ สามคูณสิบ แล้วไปคูณด้วยสองแล้วไปหารด้วยรูทสาม แล้วเราก็เขียนเจ้าสามตัวนี้สมัยนะครับ ว่ามันคือรูทสามสองตัวนะครับ แบบนี้นะครับโอเค แล้วก็ตัดทอน รูทสามตัดรูทสามไป แล้วข้างบนนะครับลูกก็ค่อยๆคูณเลข สองคูณสิบเป็นยี่สิบก่อน แล้วก็เอายี่สิบไปคูณกับรูทสามตัวนี้ ก็เลยกลายเป็นยี่สิบรูทสามอีกทีนะสองคูณสิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบคูณรูทสามก็ยี่สิบรูทสาม นะเขานิยมจะเขียนเป็นแบบนี้นะลูก ยี่สิบ รูทสามเขาไม่นิยมเขียนเป็นรูทสามแล้วยี่สิบ โอเคไหม เออ A คือความยาวด้านเท่ากับยี่สิบรูทสามนะครับ นั้นความยาวด้านของสามเหลี่ยม ชื่อสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม มันเท่ากับ A เท่ากับยี่สิบรูทสาม โจทย์ให้หาความยาวด้านแล้วก็ให้หาพื้นที่ด้วย เราได้ค่า A มาแล้วนะครับ คือเราได้ตัวความยาวด้านมาแล้วนะครับ ความยาวด้าน ต่อไปคือเรื่องของพื้นที่ เดี๋ยวจะต้องไปคำนวณพื้นที่อีกนะครับ ก็มาเข้าสูตรหาพื้นที่ครับ พื้นที่สามเหลี่ยม ด้านเท่า เค แอล เอ็ม เนื่องจากเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า พื้นที่ก็เลยใช้สูตรรูทสามส่วนสี่ คูณด้วย A ยกกำลังสอง แทนที่ A ลงไปด้วยยี่สิบรูทสาม A กำลังสองก็ยี่สิบรูทสามคูณกันสองครั้งนะครับ โอเค ก็ค่อยๆคูณนะ ลูกดูนะ รูทสามตัวนี้คูณรูทสามตัวนี้กลายเป็นสามแล้ว เห็นป่ะ รูทสามกับรูทสามคูณกันกลายเป็นสามนะครับ รูทสามตัวนี้คูณรูทสามตัวนี้ ก็กลายเป็นสามหรือบอกหรือบอกว่าเอ่อเอารูทสามตัวกลางไปคูณกับรูทสามตัวหน้ามันก็ได้สามเหมือนกันนะครับ ตัวนี้คูณกัน จะออกมาเป็นสามนะครับ เอาสี่ไปตัดยี่สิบ ตัวนี้ได้ห้า ตกลงตรงพื้นที่นะครับ มีห้ามียี่สิบ แล้วก็ มีสาม สีส้ม ครับแล้วก็รู้สามอีกหนึ่งตัว โอเค ห้าคูณยี่สิบได้ร้อย คูณสามก็สามร้อย ก็เลยเป็นสามร้อยรูทสาม ตารางหน่วยครับ อะมีใครงงๆตอนคำนวณ เอ่อพื้นที่บ้างครับ งงๆไหมลูก งงเปล่า อ่า โอเค